แก่กว่า 5 ปีจบรักนางเอกชื่อดัง บ้านแซมยุรนันท์ถูกขอเป็นภรรยาลับ ก่อนซ่อนแฟน 10 ปี มีลูกให้2ส่งอยู่เมืองนอก บ้านหลังงามบนพื้นที่ 4 ไร่ในจังหวัดนนทบุรี ของคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี นักแสดงที่เรียกว่าเป็นพระเอกอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องต่อท้ายด้วยคำว่าตลอดกาล อายุเป็นเพียงตัวเลขขึ้นมาไม่ได้ ยุรนันท์ ภมรมนตรีในวัย 60 ปีแล้ว ก็ยังคงหล่อราวกับหยุดเวลาเอาไว้ โดยหนุ่มแซมได้เปิดใจถึงเรื่องราวมรสุมชีวิตครั้งสำคัญที่ไม่มีใครเคยทราบมาก่อน หลังตรวจพบว่าตนเองป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดแถมมิหนำซ้ำยังต้องปิดบังเรื่องราวทั้งหมดไม่ให้ครอบครัวได้รู้ ตอนนั้นก็คิดว่าต้องตั้งสติ แล้วบอกกับตัวเองให้สู้ ไม่ตายหรอก แต่ยังไม่ได้บอกคนในครอบครัว ต่อจากนั้นก็เริ่มทำการรักษาดูแลร่างกายตามที่หมอบอกอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันสามารถควบคุมมะเร็งได้ ปอดกลับมาแข็งแรง การหายใจเป็นปกติ แต่ก็ยังต้องไปตรวจค่ามะเร็งทุกๆ 6 เดือน เพื่อติดตามอาการ เพื่อไม่ให้ลุกลาม เรื่องภรรยาสมัยก่อนนักแสดงไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องแฟน ก็เลยต้องแอบคบกันลับๆใช่ไหม แซมได้เล่าว่าจะบอกว่าแอบไหมก็ไม่ได้เอิกกระเริก ก็ไม่ถึงกับว่าต้องซ่อนตัว ก่อนจะเปิดตัวอลังการใช้เวลากี่ปีที่คบกัน แซมได้ตอบว่า 11 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่เคยคบหาดูใจกับนางเอกสาวรุ่นใหญ่อย่างตุ๊กเดือนเต็ม อยู่พักใหญ่ ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นตั้งแต่ฝ่ายชายเพิ่งจะเข้าวงการเป็นดาราใหม่ๆ ส่วนสาวตุ๊กเองก็มีละครและกำลังดัง และเรียกได้ว่าความรักนั้น และเรียกได้ว่าความรักครั้งนั้น ลงตัวจนหลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆ แต่ด้วยวัยที่ห่างกันพอสมควร และเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ความรักของทั้งคู่ต้องจบลงและแยกทางกันในที่สุด นับว่าเป็นเรื่องที่มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนั้นเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันแซมยุรนันท์ได้แต่งงานกับคุณมุกมาริสา และมีลูกชายคือยุรการภมรมนตรี และลูกสาวยุราลิสาภมรมนตรี